สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านวันนี้มาพบกับครูสนิรัตนาโหอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องของศาสนา วัฒนธรรม และการ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ กฎหมายนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะเราจะอยู่ร่วมกันได้เราต้องมีกฎมีระเบียบนะคะ และสิ่งที่เราจะต้อง ปฏิบัติก็คือกฎหมายนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ รัฐธรรมนูญก็คือหมายถึงกฎหมายสูงสุดนะคะในการปกครองประเทศว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองนะคะ ทีนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับแรกนะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ มาปกครองแบบประชาธิปไตยซึ่งอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ เริ่มเมื่อจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2475 นะคะ โดยคณะราษฎรและก็ประกอบไปด้วยทหารพลเรือนและก็ทหารนะคะทีนี้เรามาดูว่ารัฐธรรมนูญฉบับสำคัญนะคะแห่งราชอาณาจักรไทยของเราว่ามีฉบับไหนบ้างนะคะ ฉบับที่ 1 ก็คือพระราชบัญญัติ ธรรมนูญปกครองแผ่นดินสยามนะคะฉบับที่ 2 ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร สยามนะคะ ฉบับที่ 3 ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ฉบับที่ 11 ฉบับที่ 13 แล้วก็ฉบับที่ 15 16 17 แล้วก็ 18 นะคะแล้วก็มีฉบับที่ 8 ฉบับที่ 9 ฉบับที่ 12 แล้วก็ฉบับที่ 14 นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความเป็นมาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของประเทศไทยของเรานะคะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคะคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะซึ่งเป็นฉบับที่ 20 นะคะโดยจัดร่างโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ใน ระหว่างพ.ศ. 2557 ถึง 2560 นะคะในวันที่ 22 มิถุนายน 2560 นะคะทีนี้เรามาดูว่าลักษณะของรัฐธรรมนูญของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะกฎหมาย ที่ใช้ในการปกครองประเทศนะคะ ซึ่งจะมีในเรื่องของสิทธิหน้าที่ และความเสรีภาพของประชาชนนะคะที่2ก็คือกฎหมายกำหนดหลักการเกี่ยวกับการจัดระเบียบการปกครองนะคะ การ จัดระเบียบการปกครองในแต่ละ อย่างนะคะเราจะมีการจัดระเบียบแตกต่างกันนะคะ อันที่3ก็คือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะประชาชนในประเทศไทยเรามีสิทธิมีหน้าที่นะคะและมีเสรีภาพนะคะในการที่จะทำ กิจกรรมการปฏิบัติงานต่างๆนะคะก็อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ ทีนี้ที่มาของรัฐธรรมนูญปัจจุบันนะคะ เราเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมนะคะยกร่างมากที่สุดนะคะโดยที่สมาชิก สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือเราเรียกว่าสสรนะคะมาเป็นตัวแทนจากประชาชนทุกจังหวัดนะคะและมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆนะคะซึ่งทำหน้าที่รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับภายใน214วันนะคะ ทีนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 นะคะมีทั้งหมด 11 หมวดนะคะ279 มาตรานะคะซึ่งจะมีบท ที่1ก็คือบททั่วไปนะคะบทที่2ก็คือเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะว่า ตั้งแต่สมัย อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระมหากษัตริย์กี่พระองค์นะคะ ข้อที่3ก็คือสิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทยนะคะ ประชาชนนะคะมีสิทธิมีหน้าที่มีเสรีภาพนะคะในการทำ หน้าที่ต่างๆและการปฏิบัติอย่างเช่น มีสิทธิมีหน้าที่ในการ เลือกตั้งนะคะ มีเสรีภาพในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะโดยอยู่ภายใต้ ข้อบังคับของกฎหมายนะคะ ต่อไปหน้าที่ของชนชาวไทยนะคะ ข้อที่5ก็คือหน้าที่ของรัฐ นะคะ ข้อที่6มีแนวนโยบายของรัฐว่านโยบาย ของรัฐ แต่ละสมัยมีนโยบายอะไรบ้างนะคะข้อที่7ก็คือรัฐสภานะคะ ข้อที่8ก็คือคณะรัฐมนตรี ข้อที่9ก็คือการขัดกันแห่ง ประโยชน์นะคะข้อที่10ก็คือศาลเป็นการในการตัดสินคดีต่างๆนะคะ ข้อที่11ก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ข้อ12ก็คือองค์กรอิสระซึ่งในประเทศไทยก็มีองค์กรอิสระหลายๆองค์กรนะคะ ข้อ13ก็คือองค์กรอัยการนี่เป็นเกี่ยวกับ การตัดสินคดีนะคะ ข้อ14ก็คือการปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่น เทศบาลนะคะ อบต.นะคะ อันที่3ก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะว่าแต่ละรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ ข้อที่16ก็คือการปฏิรูปประเทศนะคะ ทีนี้ หลักในการปกครองในรัฐธรรมนูญนะคะ จะมีหลักอยู่2ประการก็คือเป็นหลักประกันในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่ง ผู้ปกครองนี้จะละเมิดไม่ได้นะคะในสิทธิต่างๆของชาวไทยนะคะ แล้วก็เป็นบทบัญญัติที่กล่าวถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่นะคะของผู้ปกครองและก็ป้องกันไม่ให้ผู้ปกครองใช้อำนาจตามอำเภอใจนะคะในเมื่อเราเป็นผู้ปกครองเราจะต้องดูแลนะคะเราจะต้องควบคุมให้อยู่ภายใต้กฎหมายนะคะเราไม่ใช้อำนาจ จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจนะคะให้อยู่ในขอบเขตนะคะ สิทธิเสรีภาพก็มีสิทธิของชาวไทยนะคะ ว่ามีสิทธิในการเรียนสิทธิในการทำงานและก็สิทธิในการประกอบอาชีพ นะคะ ทีนี้ ในสิทธิของเรานะคะก็จะมีการคุ้มครองมีการส่งเสริมนะคะแล้วก็สามารถขยายสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ ข้อที่2ก็คือมีการลดการผูกขาดอำนาจรัฐ แต่ว่าเพิ่มอำนาจของประชาชนนะคะทุก ในระบอบประชาธิปไตยอำนาจจะมีอยู่ที่ของประชาชนนะคะ แล้วก็มีการเมืองนะคะการเมืองนี้ก็ต้องมีความโปร่งใสนะคะมีคุณธรรมมีจริยธรรมในการปฏิบัติงานนะคะ สุดท้ายก็คือ ทำให้องค์กรตรวจสอบ มีความอิสระนะคะมีความเข้มแข็งแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหมายถึงว่า องค์กรที่ตรวจสอบ ทุกอย่างนะคะ คือทำงาน ด้วยความสำเร็จและ มีประสิทธิภาพนะคะ